สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้ยายจ๋านำเสนอ กระเป๋าถือใบเล็กๆค่ะ ทรงก้นกลมนะ ความสูงสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้จ้ะ ลายถักก็จะใช้ลายเดียวกันทั้งใบนะ สลับสีไหมตรงช่วงขอบนิดเดียวเท่านั้นเองค่ะ มาดูในส่วนของอุปกรณ์นะ วันนี้ยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวเชือกฟอกขนาดเส้น 2 มิล เข็มโครเชต์จะใช้หัวเบอร์ 5/0 นะคะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมมาลงมือเริ่มต้นกันได้เลย เริ่มต้นที่ก้นกระเป๋านะคะ เราก็ทำเมจิกริงเสร็จแล้วเราเริ่มต้นที่ 1 โซ่ สำหรับแถวแรกเราจะถักลงไปในเมจิกริงจำนวน 8 หลักนะคะ single crochet เราถักลาย single crochet สำหรับก้นกระเป๋าเราจะถักด้วยลาย single crochet ในทุกๆแถว เมื่อครบ 8 หลักแล้วให้เพื่อนๆดึง ปลายไหมปิดรูตรง กลางให้ได้ชิดเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะ เสร็จแล้วเลื่อนห่วงจบแถว ขึ้นแถวที่2เริ่มต้นด้วยโซ่1เหมือนเดิมในทุกๆแถวเราจะเริ่มต้นที่โซ่1นะ เสร็จแล้วสำหรับแถวที่2เราจะถักลงไปหลักละ2ครั้ง เราถักวนจนจบแถว แล้วทำการเลื่อนห่วงจบแถวกับหลักที่1 เริ่มต้นแถวที่3เมื่อโซ่1เสร็จแล้วหลักแรกเราทำ1ครั้ง สลับไปนะคะ หลักที่2หลักที่2ทำ2ครั้ง ลงในหลักเดียวกันนะ แล้วเราก็ถักสลับแบบนี้ไปจำนวนทั้งหมด8ชุดนะ1 2 1 2อย่างนี้นะคะ เราถักวนไปจนจบแถว แล้วเลื่อนห่วงจบแถวได้เลย เสร็จแล้วแถวที่4หลักแรกเราจะทำ1ครั้ง หลักที่2ก็1ครั้ง พอถึงหลักที่3เราจะทำ2ครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะถักซ้ำแพทเทิร์นแบบนี้ไปจำนวน8ชุดถักวนไปจนจบแถว เสร็จแล้วแพทเทิร์นการขยายก็คือขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆตามที่ยายจ๋าใส่ให้ถักจนถึงทั้งหมด12แถว เมื่อครบ12แถวแล้ว มาวัดดูเส้นผ่าศูนย์กลางของฐานกระเป๋าจะอยู่ที่ประมาณ13เซนนะคะ ต่อไปเราจะมาขึ้นในส่วนของตัวกระเป๋า เราเริ่มต้นนะคะ หลักแรกถัก2โซ่ เสร็จแล้วลงในหลักเดิมนะ ถักลาย half double crochet ลงไปอีก1ครั้ง แล้วขั้นด้วย1โซ่ เสร็จแล้วถัก half double crochet ลงไปในหลักเดิม หลักเริ่มต้นตรงนี้นะคะ อีกจำนวน2ครั้งเราก็จะได้เป็นลาย1ช่วงลาย เสร็จแล้วเราจะนับข้ามไป3หลักไปทำลงในหลักที่4สำหรับลายที่จะถักลงไปคือ single crochet 1ครั้ง แล้วถักขั้น2โซ่ แล้ว single crochet ซ้ำลงไปอีก1ครั้ง ก็จะได้ลายอีก1ชุด สลับกันแบบนี้ เสร็จแล้วเหมือนเดิมนับ3หลักทำลงในหลักที่4ลายที่ถักก็คือ half double crochet 2ครั้ง ขั้นด้วย1โซ่ แล้วก็2 half double crochet เสร็จแล้วเราก็ไปถักเหมือนเดิมข้าม3หลักนะ หลักที่4ถักลาย single crochet 1ครั้ง คั่นด้วย2โซ่ แล้วถัก single crochet ซ้ำลงไปอีก1ครั้ง เราจะถักลายแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวสลับกัน ลายใหญ่ลาย half double crochet แล้วก็ single crochet สลับกันไปถักซ้ำจนจบแถวได้เลยนะเพื่อนๆ มาถึงช่วงสุดท้ายของแถวนะคะ เราก็จะจบด้วยลายเล็กคือ single crochet เสร็จแล้วมาดูวิธีการต่อแถวนะเชื่อมจบแถว เราก็จะ slip stitch นะคะ หรือเลื่อนห่วงจบแถวกับโซ่ที่2ของที่เราเริ่มต้น2โซ่ไว้ เราก็จะเลื่อนห่วงกับโซ่ตำแหน่งที่2ก็เป็นอันจบแถว1แถวสำหรับตัว body นะคะมาขึ้นต้นแถวที่2ลายเหมือนกันนะ แต่ว่าในการแทงลงไปนะ ตรงนี้เราจะสลับทำลาย single crochet ลงไปบนลายที่เป็น half double crochet โดยแทงย้อน โดยแทงลงไปที่ด้านหลังนะคะ back loop นะ อย่างนี้นะ งัดขึ้นไป แล้วเราก็จะทำลาย single crochet 1ครั้ง แล้วคั่นด้วย2โซ่ จะเห็นว่าลายเหมือนกันนะคะ แต่ดูว่าเราทำลงไปบนหลักไหน อันนี้ก็เหมือนกัน1ขานะของ half double crochet โดยเราช้อนไปที่ข้างหลังนะคะ อ้อมไปถักข้างหลัง เราก็จะได้1ชุด แล้วเราก็จะสลับกลับไปทำลาย half double crochet ลงไปในช่อง2โซ่ของแถวที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้นะเราก็ทำลายเหมือนเดิมเลยค่ะ ลาย half double crochet 2ครั้ง แล้วถักคั่นด้วย1โซ่ แล้วก็ต่อด้วย half double crochet อีก2ครั้งลงในหลักเดียวกัน เพื่อนๆจะเห็นว่าลายเหมือนเดิมกับแถวแรกที่ผ่านมานะ แต่เราจะถักสลับกันกับหลัก ถักสลับหลักนะคะ ทีนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ กลับไปทำซ้ำแล้วนะ ด้วยลาย single crochet โดยอ้อมไปที่ข้างหลังของ half double crochet แล้วก็ single crochet แล้วก็คั่นด้วย2โซ่ แล้วก็ไป single crochet ด้านหลังแบบนี้ ก็เสร็จไปอีก1ชุดนะคะ ต่อไปทำซ้ำได้เลยจนจบแถวนะคะ เพื่อนๆก็ทำซ้ำนะวนไปจนจบแถว ทีนี้สำหรับแถวนี้นะคะ แถวที่2วิธีการจบ อันนี้เราจะจบด้วยลายที่เป็น half double crochet แล้วการขึ้นเริ่มต้น การขึ้นต้นแถวใหม่ก็จะต่างจากแถวเมื่อกี้นะคะ แถวที่ผ่านมา แล้วถ้า ต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการ ขึ้นต้นแถวใหม่ที่เหมือนกัน ครบรอบแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะจบกับ หลัก single crochet นะ ตรงนี้นะคะ เราก็เลื่อนห่วงจบแถว แถวที่2จบแถว ต่อไปขึ้นแถวที่3นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยลาย half double crochet เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลื่อนห่วงมาตรงกลางตรงนี้นะคะ เลื่อนห่วงมาตรงช่อง2โซ่ตรงนี้ เลื่อนห่วงมาอีก1ครั้ง มาให้ลงตรงช่องกลาง เสร็จแล้วเราก็ขึ้นต้นลายได้เลยค่ะ 2 โซ่ แล้วก็ half double crochet 1ครั้ง แล้วก็คั่นด้วย1โซ่นะคะ แล้วก็ต่อด้วย half double crochet อีก2ครั้ง เราก็จะได้ชุดแบบนี้นะคะ เริ่มต้นแถว เสร็จแล้วก็ไปสลับถักลาย single crochet single crochet 1ครั้ง แล้วก็คั่นด้วย2โซ่ แล้วก็ single crochet อีก1ครั้ง ต่อไปนะก็ลงในหลัก2โซ่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการทำซ้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็ทำซ้ำแบบนี้วนไป เราจะถักลายนี้ตลอดทั้งใบนะคะสำหรับ สีไหมก็ ยายจ๋าก็จะใช้ตัว ไหมสีม่วงนี้ถักขึ้นไป จนได้ความสูงอยู่ที่ 20 แถวนะคะ เพื่อนๆถักต่อจนถึงความสูงที่ 20 แถวได้เลย ลายแบบนี้นะคะ เราก็จะเริ่มพอแถวที่ 3 เราจะเริ่มเห็นลายชัดเจนขึ้น เราถักขึ้นไปได้เลยนะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในส่วนของไหมสีม่วง 20 แถว ทีนี้ยายจ๋าจะสลับมาใช้สี ไหมสีขาวนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ ยายจ๋าจะมาสอนเทคนิคในการเปลี่ยนสีไหมวิธีใหม่นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ยายจ๋าจะไปอย่างช้าๆนะ ก็คือเราแทงเข็มลงไป ตาม หลักเดิมที่เราจบแถวนะคะ ที่เราเลื่อนห่วงจบแถวเราแทงเข็มย้อนกลับไป เสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวไหมที่เราจะเปลี่ยนนะคะ ดึงขึ้นมาแทน ดึงขึ้นมานะ ส่วนไหมสีเดิมเราก็เก็บพักไว้ตรงนั้นก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักลายต่อได้เลยขึ้นต้นแถวใหม่นะคะ สำหรับแถวใหม่เมื่อเราเริ่มต้นเราก็เก็บปลายไหมสีขาวไปด้วยนะ เราจะเริ่มต้น ลงในช่อง2โซ่ เราก็ slip stitch มาอีก1แล้วก็ทำลาย half double crochet นะคะ ขึ้นต้น2โซ่แล้วทำ1ครั้ง ลายที่ถักก็คือลายเดิมนะคะ แค่เปลี่ยนสีไหม เสร็จแล้วเมื่อโซ่1ขั้นก็ถักอีก2ครั้งลงในช่องเดิม แล้วก็สลับไปทำลาย single crochet นะคะ สำหรับการเปลี่ยนสีไหมแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆถ้าไม่ชอบเปลี่ยนก็ไม่ต้องเปลี่ยน ถักสีเดิมขึ้นไปได้เลยที่ความสูงยายจ๋าจะถักในส่วนของสีขาวนี้ขึ้นมาอีกจำนวน5แถวนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ถัก สีม่วงต่อมาได้เลยอีก5แถวถ้าไม่ต้องการเปลี่ยนสีใหม่นะ อันนี้ยายจ๋าจะเพิ่มเทคนิคการเปลี่ยนสีให้เท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็ถักลายสลับแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถว มาดูวิธีนะคะ อันนี้สีเดิมที่เราค้างไว้เราก็ดึงได้เลยค่ะ เราดึงออกได้เลย เสร็จแล้วก็ตัด ไหมได้เลยนะคะ สีม่วง ได้เขาก็จะไม่หลุดไปไหนนะคะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ซ่อนปลายไหมไว้ ให้เรียบร้อยยายจ๋าถักในส่วนของสีขาวมาอีก5แถวนะคะ ขึ้นมาสูงอีก5แถว ต่อไปยายจ๋าก็จะถักตัวฝาปิดนะคะ ฝาปิดตรงกลาง ฝากระเป๋า เราหาจุดกึ่งกลาง ยายจ๋าจะหาจุดกึ่งกลางจะอยู่ตรงลายที่เป็นลายโปร่งนะคะ จุดกึ่งกลางเสร็จแล้วเราจะถัก3ช่วงลายนะคะ กลับไปนำไหมสีม่วงมานะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็ จะเริ่มต้นที่ ลาย single crochet นะคะสำหรับตัวฝาครอบปากกระเป๋า แล้วก็เป็นส่วนที่เราจะติดกระดุมด้วยนะคะ เพื่อนๆก็เก็บปลายไหมไปให้เรียบร้อยนะ เราถักอยู่ที่3ช่วงลายนะคะ ทั้งหมดคือ12หลักนะคะ single crochet เราถักไปจำนวน12หลักได้เลยค่ะ เมื่อครบ12หลักแล้วนะคะ ก็เริ่มต้นแถวใหม่ เพื่อนๆก็ถักโซ่1แล้วพลิกกลับค่ะ ธรรมดาถักธรรมดาเลยค่ะ ก็ถักลาย single crochet กลับไปกลับมานะคะ แถวละ12หลักค่ะ เราจะถักขึ้นไปทั้งหมดอยู่ที่จำนวน11แถวนะคะ เพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะ จนถึงแถวที่11ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน พอเราถักครบแล้วนะคะ 11 แถวทีนี้เราจะเริ่มถักโค้ง โดยการลดจำนวนหลักลงนะคะ ในทุกๆแถวแถวละ2หลักนะคะ วิธีการลดก็คือเริ่มต้นในแถวที่12นะคะ เพื่อนๆ ให้เพื่อนๆ มาข้ามมา1หลักนะคะ แล้วมาเริ่มต้นในหลักที่2ก็คือลาย single crochet นะคะ แล้วเราก็ถักมา ถักมาเรื่อยๆจนถึง2หลักสุดท้ายนะคะ พอถึง2หลักสุดท้ายเราจะรวบห่วงพร้อมกันค่ะก็คือลด1หลัก แทงลงไปนะคะแล้วเราก็ แทงอีก1หลัก เสร็จแล้วมี3ห่วงปลดพร้อมกันค่ะก็จะลดลงไป1หลักเท่ากันนะคะกับตอนเริ่มต้นลดข้างละ1หลักนะคะเสร็จแล้วก็วนกลับ พลิกกลับนะคะถักแถวใหม่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะเราก็จะลดลงอีกแถวละ2หลักนะคะ เราก็ข้ามไป1หลักแล้วไปแทงลงในหลักที่2เสร็จแล้วก็ถักต่อค่ะจนถึง2หลักสุดท้าย เมื่อถึง2หลักสุดท้ายนะคะเหมือนเดิมค่ะรวบห่วงพร้อมกัน เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นต้นแถวต่อไปเราก็ พลิกกลับค่ะ แล้วเราก็ข้าม1หลัก ทำลงในหลักที่2นะคะข้าม1แล้วทำลงในหลักที่2เสร็จแล้วก็ถักไปจนถึง2หลักสุดท้ายค่ะ เมื่อถึง2หลักสุดท้ายนะคะ ปลดห่วงพร้อมกันค่ะ เราจะลดอีก1แถวนะคะ ให้เหลือ4หลักนะคะ เราจะลดอีก1แถว ข้ามไปแทงลงในหลักที่2แล้วก็ถักต่อค่ะอีก2ครั้ง เสร็จแล้ว2หลักสุดท้ายก็ปลดห่วงพร้อมกันค่ะ แถวนี้ก็จะเหลือ4หลักนะคะ สำหรับแถวที่เราเริ่มลดมาเราจะลดมาจนถึงแถวที่4หลักเสร็จแล้วเรา ถัก อีก4ถักอีก1แถวนะคะด้วย single crochet 4ครั้งนะคะ ไม่ลดแล้วนะคะอันนี้เราถักปิดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดไหมได้เลย แล้วก็ตัดใหม่นะคะ แบบนี้นะ เราก็จะลักษณะการปิดฝาเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เหลือในส่วนของสายกระเป๋านะคะ สำหรับสายกระเป๋ายายจ๋าก็จะถักลายเดียวกับตัวฝาปิดตรงนี้นะคะ อันนี้ยายจ๋าข้ามขั้นตอนในการติดกระดุมนะคะ เพื่อนๆ น่าจะพอทำกันได้แล้วนะ ทีนี้สายกระเป๋ายายจ๋าใช้ลายเดียวกับตัว ฝากระเป๋านะคะ ก็คือใช้ลาย single crochet ธรรมดาเลยค่ะ ความกว้างของสายกระเป๋าอยู่ที่จำนวน 5 หลักนะคะ เพื่อนๆเผื่อปลายไหมไว้ด้วยนะ เวลาที่เราจะนำไปเย็บติดนะคะ เราเริ่มต้นถักโซ่จำนวน 6 โซ่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำลาย single crochet ลงในหลักที่2 ทั้งหมดจำนวน 5 หลัก เสร็จแล้วขึ้นแถวต่อไปเราก็ถักโซ่1พลิกกลับชิ้นงานแล้วก็ถัก single crochet ย้อนกลับมานะคะจำนวน 5 หลัก สำหรับสายกระเป๋าเพื่อนๆอาจถ้าไม่ชอบลายเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็หาลายอื่นที่ยายจ๋ามีสอนไว้แล้วในช่องได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะพลิกกลับไปกลับมานะคะ โซ่1แล้วก็พลิกกลับแล้วก็ถักกลับไปกลับมาค่ะ จนได้ความยาวนะคะยายจ๋าจะถักสายกระเป๋าความยาวทั้งหมดอยู่ที่ 80 แถวนะคะ โดยเผื่อปลายไหมไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อนำมาเย็บติดกับตัวขอบกระเป๋าค่ะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือการติดตัว สายกระเป๋าเข้ากับด้านข้างนะคะยายจ๋าจะติดกับด้านข้างตรงตำแหน่งตรงกลาง ด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ ก็สอยติดแบบธรรมดาเลย ดูตามคลิปได้เลยนะคะ เราก็สอยติดนะคะ ให้ได้ทุกหลักเลยนะคะ เรามี5หลักนะคะ เราก็สอยในทุกหลักนะคะ ให้เกี่ยวกับตัวกระเป๋านะคะ เพื่อความแข็งแรง เมื่อเราสอย ในส่วนของแถวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ขึ้นไปสอยติด ในแถวข้างบนอีก1แถวนะคะ เพื่อความแข็งแรงของสายกระเป๋า กับตัวกระเป๋านะคะ เพื่อความแน่นนะ ถ้าเพื่อนๆรับชมมาถึงตรงนี้แล้วยายจ๋าฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ แล้วสำหรับเพื่อนใหม่ถ้าเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะ อย่าลืมกด ติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆเวลายายจ๋าลงนะคะ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เมื่อเราเย็บติด2แถวเสร็จแล้วก็เก็บ ปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ1ข้าง ส่วนอีกข้างหนึ่งยายจ๋าขอข้ามนะคะ เหมือนกันนะคะ ลักษณะการสอยติด เสร็จแล้วนะคะ รูปแบบของกระเป๋าที่ได้มานะคะ ไม่ยากค่ะ ง่ายๆนะคะ สไตล์ลำลอง หวังว่าเพื่อนๆคงถูกใจกันนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ